สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมา
สวัสดีครับ
รีวิวขนมยุค90 เย้ตบ้มือ
เย แล้วก็ไป
เริ่มจาก ชิ้นที่หนึ่งน้ำเต้าปูปลา
วู้ฮู้ ขอเลือก เอาแล้วนะ โดนพร้อมกัน 3 2 1 go เลข4
มันจะ น้ำเต้า
ไก่
น้ำเต้าน้ำเต้าน้ำ
ครับ ไก่ไก่ไก่
แล้วก็เปิดดู
เปิดตรงไหนเนี่ย พี่ก็เปิดตรงไหน เอาชีวิต
แล้วมันก็จะมีถั่วให้
เปิดไงอ่ะ
มีถั่ว ของหนูเป็นสีขาว
เดี๋ยวช่วยคนนี้ก่อนเปิดไม่ออก นี่ของนายไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวกีตาร์ไม่ต้องชิมมาก
ระวัง
เดี๋ยวจะลองชิมนะคะ สามารถเอาไปเล่นได้ด้วยนะคะ
อร่อย
อร่อย
มีถั่วอยู่ข้างในด้วย
หมูย่าง
อร่อยอร่อยชิ้นที่สอง
อร่อยอร่อย ชิ้นที่สองนะคะ
เนี่ยอร่อยแบบ
ออกมาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวขอหยิบด้วย
ชิ้นที่สอง
มาถึงชิ้นที่สองค่ะ มีรสโคลากับรสสไปซ์ มาเริ่มกันเลย
กินถั่วเข้าไปนี่สุดสุด
เดี๋ยวเอาหลอดก่อน ใช้กรรไกรดีกว่า
โอ้แกะอันนั้นเลยเหรอ
เพราะว่า
ไปเฉยจับนะ
ข้างในมันก็จะเป็นเม็ดๆแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดเอาไปทุบมันจะอร่อยยิ่งขึ้น นี่มันก็
ดู
แต่ถ้าเกิดตอนไปทุบมันก็จะเป็นผงนะคะ
มีอะไรกันแล้วเนี่ย เป็นรูปหัวใจ
อร่อยมาก
อร่อยมากครับน้องก้า กินให้หมด ถ้ากินไม่หมดเดี๋ยวขอโทษ
เอาไว้ตรงนี้ก่อน มาถึงชิ้นที่สาม
ที่สอง
ขนมผง
ผมผง
ผลไม้ต่างๆ
ถ้างั้นฉันขอกินก็แล้วกันนายอดกิน
อ่ะ อันนี้หลอดกีตาร์ เรามาเริ่มกันเลย ของหนูน่าจะเป็นรสส้มมั้ง
น่าจะสไป
เฮ้ยแกะยาก
หวานเกิน
รสส้มอร่อยมากเลย
หวานมาก
อร่อย
หวาน เคยกินจริงไหม หวานเป็น
ไปที่ชิ้นที่สี่เลยค่ะ ชิ้นต่อไปได้แก่บ๊วยแผ่น
เราไม่กินอ่ะ
มาชิมกันเลย
เรากินไปเลย ชอบ ดูดูดู
เออ
ว้าว แกะตรงนี้
ม้วนมันแล้วก็หมด
นี่ ลักษณะมันก็จะเป็นแบบว่าเป็นบ๊วยแผ่นอย่างนี้นะคะเป็น
โอ้ยเพนนะ
กลมๆ
ชิมไปสิ
อร่อย
โอ้คนชอบกินรส
คือรสชาติเป็นยังไงเนาะ
เปรี้ยวๆหวานๆค่ะ ชิ้นต่อไป
ชิ้นต่อไป
ลูกอมโกโก้
อมโกโก้
เราจะแบ่งกัน
มีหลายเม็ดแบ่งกันได้อยู่แล้ว
ส่วนออกมามันก็จะมีเป็น
เฮ้ยกล่องเปล่า
ถุ งเล็กๆค่ะ
เปล่าอะไรแม่ทำไมนายเล่นมุกเก่งจัง
เป็นถุงเล็กแบบนี้นะคะ ใส่กันเลย
ไอ้กินโชว์แล้ว
รสชาติเป็นยังไง
นี่
ยังไม่ได้กัดเลย
อ๋อ
หวานเหนียวๆค่ะ ไม่หวานเหนียวๆค่ะ อร่อยอร่อย
อืม งั้นไปที่ชิ้นต่อไปเลยครับ
ชิ้นต่อไปเป็นปอแปะนะคะ
ไป พอไป
เลือกรสกันเลย ขอรส
สี่ฉันเรียกก่อน
เปิ้ลดีกว่า เอ้ยเอารสเชอร์รี่แหละ
อ้าว แล้วฉันจะเลือกอะไร ขอบคุณครับ มาชิมกันเลย
เดี๋ยวรอ กันไกลกัน
ไอ้
คิวกันไกล
เอาไปดัง
มันมีรอยฉีกอยู่นะ
วาง
ๆมีรอยจีกแต่เราไปจีกเพราะว่าเดี๋ยวมันหก
แต่เราไม่ฉีกไง มีติดสีฟ้ามาด้วยค่ะ
เฮ้ยผมไม่มี
นี่
นี่
สีอะไรอ่ะ นี่ ต้องกินนะ อะไรกับบล็อกได้อยู่ข้างในค่ะ
ให้ตัดเป็นเรื่องไป
popping candy
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ
อร่อยดีนะคะ
อร่อยแต่เดี๋ยวไปที่ลิ้น
ไปชิ้นต่อไปเลยค่ะ นี่นะคะชิ้นต่อไป
ครับ
เป็นลูกอมคล้ายๆสูบกันนะคะ ขอเป็นสีม่วงแล้วกัน
สับปะรด
เขามีแต่สับปะรด
เฮ้ยถูกแล้ว
แหม
สุดยอดเลย
แกะตรงนี้ รู้เห็นเนื้อสีเหลือง
สับปะรดอะไรจะไม่สีเหลือง
กินสับปะรดครับ
นี่นะคะ เป็นรสองุ่น ว้าว
ใช่เรากินก็มาแล้ว
งั้นเหรองั้นมาชิมกันเลยนะครับ
เอาหลุดอีกแล้ว
นี่คือหมากฝรั่งนกแก้วนะครับ
ชิ้นต่อไปแบบฝรั่งแก้ว
อู้ฉันจะทำฉันจะดูวิชาการ นี่นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ แกะไม่ออก
จะมีแบบพวกสติกเกอร์หุ่นยนต์ด้วยนะคะนี่
ติดกับหุ่นยนต์อยากได้
มันไม่ใช่สติกเกอร์ค่ะมันเป็นถุงค่ะ มันเป็นถุงเปล่าๆ
งั้นมาชิมกันเลยนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยจุ๋ม
ชิมเลย
ทุย กัน
ชิ้นต่อไปได้แก่หมากฝรั่งบุหรี่แมว เราเคยกินแล้วเราก็จะไม่ชิมนะ
ลองชิม โอ
นี่นะครับ
้
นี่คือหมากฝรั่งบุหรี่ตาแมว
เอ้ยแบ่งกันบ้างเรา
ซึ่งข้างในก็จะมี 4 อันนะครับ
ซอง มันก็จะมีซองเป็นแบบพวกสีชมพูซองไว้ก่อน แต่เรายังไม่กินจริงนะคะ
ไอ้ทำไมกัดไม่ได้
ยิ้มยิ้มค่ะ
ยิ้มยิ้มครับ
ข้างหน้ามันก็จะ
มากินกันดีกว่า
มาชิมกันเลยครับ
นี่ข้างหลังอันนี้ข้างหน้า
ติเราเปิดทำไมเราแกะไม่ออกจะกินกันแล้วนะครับ
นี่ดิบอย่างนี้
นี่ นี่
อังเปล่า
ไม่ดี
และชิ้นสุดท้ายแล้วก็ท้ายสุด
ท้ายคือ มันคือ
ลูกอมจี๊ดจ๊าด จ๊าดจี๊ด
ผมขอเลือกอันนี้เพราะผมชอบสีชมพู
ได้มะนาวเฉยเลย มันก็จะมีของเล่นมาให้ด้วยนะคะ
ไหนของเล่นมันมีเลย
นี่
ว้าว
นี่ของเล่นเหรอฉันนึกว่าเรือซะอีกนะ
เรือใบ
เรือใบ
อุ๊ยอันนี้เป็นอันยักษ์เลยค่ะ
นี่ ดู
อ้าวชิม
นี่ก้อนอะไรอ่ะ
เดี๋ยวกินด้วยกันนะคะ
<laughs> ใครขายก่อนแพ้ เริ่ม
ไม่ได้ชิมเลย มา คายก่อนแพ้ใช่ไหม
งั้นแต่
มันเปรี้ยวมากเลยค่ะ
มันไม่เอามากเลยครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ
บ๊ายบาย
บา ย
เจอกัน
อะไรของนายอ่ะ